รีวิวเคสจริงฝ้าจางจากการใช้เซรั่มลดฝ้า KETHY หลายเคสที่ปรึกษาเรามานะคะ เราก็จะต้องถามก่อนว่าเป็นฝ้ามานานหรือยัง ปัจจัยที่กระตุ้นฝ้าบางคนทราบสาเหตุ เช่น เกี่ยวกับฮอร์โมน เกี่ยวกับการใช้ครีมแรงสารแรงมาก่อน แล้วกัดลอก หรือว่ามีการตากแดดนานเกินไป หรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือเกิดจากการที่ทำงานกลางแจ้งนะคะ แบบนี้เราจะดูแลได้เห็นผลมากที่สุด เพราะว่าเราจะมีคำแนะนำไปให้กับทุกๆเคสค่ะ กับเคสนี้เช่นกัน ใช้เซรั่มหมด 1 ขวด แล้วบอกว่าชอบเซรั่มมากๆ ใช้หมดพอดี แล้วก็บอกว่าฝ้าจางลง หน้าเริ่มสม่ำเสมอกันแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆเคสนะคะ การดูแลฝ้าอย่าใช้สารแรงกัดลอก เพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียค่ะ ขาวไวใสเร็วจริง แต่ผิวจะบางไวต่อแสง แนะนำนะคะ เซรั่มลดฝ้า KETHY ขวดนี้ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดดนี่เลยค่ะ มี BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ หลอดนี้ก็ช่วยป้องกันผิวจาก UVA UVB และแสงสีฟ้าได้ แนะนำเลยนะคะกับชุดดูแลฝ้า KETHY ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ